กลางทศวรรษ 1950 โลกเข้าสู่ยุคสงครามเย็น อำนาจทางทหารและเทคโนโลยีกลายเป็นเครื่องมือแสดงแสนยานุภาพ ในช่วงนั้นเอง กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้จัดตั้ง ฝูงบิน thunderbird ขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม คริสต์ศักราช 1953 โดยมีจุดประสงค์เพื่อแสดงศักยภาพทางการบิน และเป็นสื่อกลางเชื่อมสัมพันธ์กับประชาชนทั้งในและต่างประเทศ ฝูงบิน thunderbird มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า U.S. Air Force Air Demonstration Squadron เริ่มต้นที่ฐานทัพลุค Air Force Base รัฐแอริโซนา ก่อนจะย้ายไปยังฐานทัพเนลลิส Air Force Base ที่รัฐเนวาดา ชื่อ thunderbird ได้แรงบันดาลใจจากตำนานสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของชนพื้นเมืองอเมริกัน ที่เชื่อว่าเป็นนกยักษ์แห่งท้องฟ้า ซึ่งพลังอำนาจเปลี่ยนไปด้วยสายฟ้าและเสียงคำราม ในระยะแรก ฝูงบินใช้เครื่องบิน F-84G Thunderjet ต่อมาเปลี่ยนมาใช้ F-100 Super Sabre ซึ่งเป็นเครื่องบินเจ็ตเหนือเสียงลำแรกที่นำมาแสดงผาดแผลง ช่วงหนึ่งในยุค 1980 ยังเคยใช้ F-16 Fighting Falcon ซึ่งยังคงเป็นเครื่องหลักจนถึงปัจจุบัน ภารกิจของ thunderbird คือการแสดงการบินระดับสูง ด้วยความแม่นยำ ความเร็ว และการประสานงานระดับปรมาจารย์ นักบินทุกนายเป็นนักบินฝีมือเยี่ยมจากกองทัพอากาศ ที่ผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวด ทั้งยังต้องฝึกซ้อมหนักหลายชั่วโมงต่อวัน เพื่อให้การแสดงแต่ละครั้งสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ ฝูงบิน thunderbird ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่แสดงโชว์ แต่ยังเป็นเครื่องมือในการสื่อสารภาพลักษณ์ของกองทัพ เป็นแรงบันดาลใจแก่เยาวชน รวมถึงสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ผ่านการแสดงกว่า 60 ประเทศทั่วโลก กว่า 70 ปีแห่งประวัติศาสตร์ thunderbird ยังคงโบยบินอย่างสง่างามบนท้องฟ้า ในฐานะสัญลักษณ์ของความกล้า ความชำนาญ และความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาครับ
ถ้าคุณชอบคลิปความรู้ดีๆ แบบนี้ รบกวนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ